มาต่อที่เรื่องของโรคไตกันเลยค่ะคนในเมืองเสี่ยงเป็นโรคไตมากกว่าคนต่างจังหวัดเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกวันนี้สภาพการกินชีวิตความเป็นอยู่ก็ดี
ยังไงเนี่ย
แล้วก็ที่สำคัญการซื้อยามารับประทานเอง อันนี้อันตรายมากเลยไปดูข้อมูลกันนะคะ
เออ
เพราะว่าไม่ได้พูดเองมั่วๆ คุณหมอบอกมานะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ มันเป็นอย่างไรล่ะพลอากาศตรีอนุตตรจิตตินันท์ค่ะท่านเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะคะ บอกเกี่ยวกับโรคไตว่าการใช้ชีวิตคนเมืองเนี่ยแน่นอนของอร่อยโอ้หาง่ายอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ามีโทษอะไรกับร่างกายบ้าง
ค่ะ
ของอร่อยพวกนี้เนี่ยรสชาติจัดอยู่แล้วไตของเราก็ทำงานหนักมากขึ้นอยู่แล้วด้วย เทียบกับคนต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
กินอยู่แบบผักต้มอ่ะอาหารรสไม่
ค่ะ
อืม
จัดโอ้โหคือกินอยู่แบบบางทีง่ายๆสบายๆแต่ว่า
อืม
ค่ะ
สุขภาพเขาดีนะคะ ซึ่งการเป็นโรคไตเนี่ยนะคะ ส่งผลมาจากเบาหวานลงไตนั่นเอง การที่ทานรสจัดทานรสอร่อยมากเกินไปคืออร่อยมากเกินไปจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรนะแต่ว่าอร่อยมากแต่ว่าหมายถึงว่ารสมันก็จัดมากเกินไป
ค่ะ
เออใช่
ด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
อ่าก็ทำให้เป็นโรคไตได้เหมือนกัน โดยเฉพาะหนุ่มสาวออฟฟิศค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยปาร์ตี้กินบุฟเฟ่โอ้โห
บวม
โอ้
อัดกันเข้าไปนะบุฟเฟ่นี่เดี๋ยวไม่คุ้มแอลกอฮอล์บุหรี่ทุกอย่างเนี่ยคุณหมอแนะนำเลยนะคะว่ามันมีผลทั้งนั้นค่ะใครที่เกิดว่าไม่ได้เป็นโรคไตแต่ว่าถ้าเกิดว่าสามารถลดเค็มลดหวานลงอย่างละครึ่งเหมือนที่เขาแนะนำกันทั่วไปนะคะเขาบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรชัดมากมายแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคไตแล้วคุณมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะคะมันสามารถช่วยได้นะคะช่วยให้อาการของคุณดีขึ้นได้ยังไงก็ควรจะต้องมีวิธีการรับประทานอาหารแบบพิเศษพิเศษสำหรับคนป่วยด้วยนะคะ การรับประทานยามาซื้อเองอันนี้น่ากลัวมากพวกยาแก้ปวดปวดข้อปวดหัวปวดตัวยาจำพวกนี้ทำลายไตหมดเลยนะคะเป็นอันตรายมากไปฟังเสียงคุณหมอกันค่ะ
ค่ะ
คนเมืองหรือว่าคนทางกทมเนี่ยโอกาสเป็นโรคไตเยอะกว่าคนในภูมิภาคอื่นนะครับ คนทั่วไปในในในประเทศไทยเนี่ยจากข้อมูลสมาคมโรคไตเราพบว่าเป็นอยู่ประมาณร้อยร้อยคนเป็นสิบเจ็ดคน แต่ถ้าเป็นคนเมืองเนี่ยร้อยคนเป็นประมาณยี่สิบสามคนแล้วจังฟู้ดพวกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยซึ่งทำให้อ้วนได้ง่ายอ้วนก็เป็นสาเหตุของความดันโลหิตสูงเบาหวานเดี๋ยวนี้จะเห็นนะครับ คนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยบางทีอายุยี่สิบกว่าๆเองเป็นละ นะครับเพราะว่าอ้วนแล้วก็เค็มอันนี้สำคัญเลยคนกรุงเนี่ยกินเค็มเวลาจะมีงานมีอะไรก็ต้องเป็นมีขนมกบกบกรอบถูกไหมกินนั่งดูทีวีอะไรต่างๆนะพวกนี้พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยส่งเสริมทำให้เกิด ความดันโลหิตสูงเบาหวานแล้วก็ทำให้เป็นโรคไตได้มากขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยน้ำหนักของวัยรุ่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความอ้วนนำมาสู่เบาหวานความดันโลหิตสูงอย่างที่บอกละเค็ม นะครับเรื่องของความเค็มอาหารเค็มๆเนี่ยจะมีเป็นบ่อเกิดของความดันสูงและทำให้ไตเนี่ยทรุดลงได้นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะกินเค็มเยอะมากเนาะง่ายๆเวลาไปกินอาหารกินอะไรปุ๊บเนี่ยก็ติดนิสัยยังไม่ทันชิมเลยถูกไหมเติมน้ำปลาก่อนแล้วนะเติมน้ำพริกก่อนแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องลองชิมก่อนนะถ้าปรุงอาหารเองก็เอาให้ เค็มน้อยสุดแหละที่เราพอที่จะรับประทานได้
แต่เห็นภาพเมื่อกี้นะตามที่คุณหมอเล่านี่เห็นภาพเลยสงสารไตมากคือไตแบบ
เห็น ไตเหี่ยวอ่ะ
ทรุดโทรมแล้วไม่ไหวป่วยไตป่วย
ใช่ เออ
เป็นโรคไตเหมือนกัน
คือเทาจนจะดำอยู่แล้วอ่ะก็แบบว่า
เป็นอะไรคะ
เป็นไตหาหัวใจ
เอ้
ตามหา
ย
โอ้โห
หัวใจ
เอ้
ยังไม่เจออีกเหรอ
ย
เออ
เดี๋ยวคนดูอยู่ที่บ้านหรอก
โชคดีนะวันนี้ไม่อยู่
พี่ก็เป็นพี่ก็เป็นโรคเหมือนกัน
โรคอะไรคะ
ปวดตับตลับเมตร
เออ
เฮ้ยพอเถอะ
ตายแล้วแต่ละคน
ปวดตับจากเธออะโอ๊ยตายแล้วน้องฉันเอาอย่างนี้ไหมช่วงหน้าไหม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีการปวดไม่มีเป็นโรคอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่าคุณแม่หลังคลอด
เออ
หรือยังไงดีคนที่มีญาติหลังคลอดอะไรอย่างเงี้ยนะควรฟัง
ค่ะ
ค่ะ
หมดเลยนะคะเพราะว่าคนโบราณเนี่ยเวลาที่เราคลอดลูกมักจะบอกให้เราอยู่ไฟ
ค่ะ
เออใช่
แต่ปัจจุบันนี้มันก็หาอยู่ยากยากบางคนก็เป็นโรคสะบัดร้อนสะบัดหนาวเนาะบางทีแค่ลมจะมานะบูมไม่เชื่อใช่ไหม
อืม
หนาวในอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้หนาวเลยแต่นี้ไม่ใช่ว่าอยู่ไฟธรรมดานะคะอยู่ไฟแบบ Delivery ด้วยอ๋อ
โอ้เลิศ
สุดยอด
การอยู่ไฟดีอย่างไรแล้วก็จะ Delivery ได้อย่างไงช่วงหน้าเจอกันค่ะ
กลิ่นเครื่องเทศเลยอยากอยู่ไฟ
ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบทานไข่ยัดไส้ เป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยว ไม่ชอบอยู่ในกรอบ และมีความอดทนสูง